โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะดำต้นกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Diablo Immortal นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับ นั่นก็คือรีวิวสกิลอาชีพ Wizard เลเวล ห้าสิบ นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณก๊อตจินะครับ ที่ได้นำตัวละคร Wizard นะ มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครของคุณก๊อตจิเนี่ยมันเกินเลเวล ห้าสิบ นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเลเวล หกสิบ แล้วนะครับ แล้วก็พารากอน ยี่สิบเอ็ด นะ อ่ะ ต่อไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูสกิล Wizard กันนะครับว่ามีความสามารถยังไงบ้างนะครับ ไปสำหรับคนที่สนใจเติมเกม Diablo Immortal Server C เปิดให้โซนไทยเล่นในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ที่สำคัญพี่จอนชาวไร่ได้จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้พี่จอนยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย เช่น เอ เอช ยู Genshin Impact Ni no Kuni Cross World ส่วน Diablo Immortal เติมได้ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโซนไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจพี่จอนชาวไร่ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเติมเกมราคาถูกนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าสกิล Wizard เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากแถวบนลงล่างเหมือนเดิมนะ เริ่มจากการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยขอเพิ่มเติมนิดนึงนะ ไอเทมนะครับ สีส้มบางชิ้นนะครับ อาจจะทำให้สกิลเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของรูปลักษณ์ด้วยนะ ซึ่งคลิป Crusader กับ Necro เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าได้พูดหรือเปล่านะครับ น่าจะลืมไปนะ แต่ว่าในคลิป Wizard เนี่ยผมพูดไว้ก่อนเลยกันว่าบางสกิลอาจจะไม่ได้แบบ original เป๊ะๆนะ เพราะว่าไอเทมสวมใส่เนี้ยที่เป็นสีส้มอ่ะมันสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์สกิลได้ด้วยนะครับ อ่ะ เริ่มต้นด้วยสกิลโจมตีธรรมดานะครับ Electrocute นะครับ สกิลนี้นะครับจะเป็นการยิงสายฟ้าโจมตีศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย สองพันหกร้อยเจ็ด ถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด damage นะครับ กับศัตรูตัวแรกที่โดนนะ แล้วก็จะชิ่งไปอีก สาม ตัวนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนสกิล ultimate ของสกิลนี้นะครับ จะเป็นการเสริมพลังสายฟ้า หรือว่า buff สายฟ้าที่มือนะ เป็นเวลา สิบสอง วินาที เพิ่มความเสียหายต่อครั้งเนี่ย สามพันหกร้อยหนึ่ง ถึง สี่พันหกร้อยหกสิบ damage นะครับ สามารถโจมตีขณะเคลื่อนที่ได้ด้วยนะ ก็พูดง่ายๆคือสกิลนี้เนี่ย เมื่อเป็น ulti แล้วเนี่ย คือเราสามารถปล่อยสายฟ้าแล้วก็เดินได้นะครับ อ่ะ สกิลโจมตีต่อไปนะครับ นั่นคือ Magic Missile นะครับ สกิลนี้ครับจะเป็นการปล่อยพลังเวทสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ถึง สี่พันยี่สิบเอ็ด damage สกิล ultimate นะครับจะเป็นการเสริมพลังน้ำแข็งนะครับ หรือว่า buff น้ำแข็งที่มือนะ อ่า สิบสอง วินาที เพิ่มความเสียหายต่อการโจมตีนะครับ เป็น สี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง หกพัน สามร้อยสิบเก้า และทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองนะครับต่อไปมาดูที่สกิลแรกกันครับ สกิลนี้มีชื่อว่า Arcane Torrent นะครับ สกิลนี้นะจะเป็นการยิง missile เวทนะครับโจมตีเป็นฮิต แต่ละลูกเนี่ยจะสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยห้าสิบสาม damage ในพื้นที่ที่เราเลือกนะครับ สกิลนี้เนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และเมื่อเกจหมดจะชาร์จเองอัตโนมัติ cooldown สกิลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินะครับ สกิลต่อไปนะครับ Arcane Wind สกิลนี้นะครับจะเป็นการปล่อยลมพายุในทิศทางที่เราเลือกนะครับ สร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อยสิบเก้า damage และทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกด้วยนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายสูงสุดเนี่ย สี่พันหกร้อยเก้าสิบสาม damage นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่ติดไฟนะครับ สกิลนี้นะครับก็สามารถใช้ combo กับพวกสกิล Meteor ได้นั่นเองครับ เมื่อติดไฟเนี่ยสกิลนี้ก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สกิลนี้เนี่ยแบบ original นะครับจะสามารถชาร์จได้นะ อันนี้เนี่ยคือใส่ไอเทมสีส้มอยู่นะครับ ก็เลยใช้ได้ สอง ครั้งนั่นเอง cooldown สกิลนี้นะครับอยู่ที่ เก้า วินาที ต่อไปนะครับสกิล Black Hole สกิลนี้ครับจะเป็นการสร้างหลุมดำเป็นเวลา สาม วินาที ในตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ จะดึงศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ เป็นการรวบเข้าไปเลยนะ สร้างความเสียหายเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก damage ภายในเวลา สาม วินาทีนั่นเอง cooldown สกิลอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Disintegrate สกิลนี้นะครับจะเป็นการปล่อยลำแสงไปอย่างทิศทางที่เราเลือก สามารถยิงค้างได้นะครับ สร้าง damage หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด damage ต่อศัตรูที่อยู่ในลำแสงอย่างต่อเนื่อง และได้รับความเสียหายเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วิ ซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ขั้น รวม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown สกิลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาที สกิลต่อไปนะครับ Ice Armor สกิลนี้นะครับจะเป็นการ buff เกราะน้ำแข็งนะครับ เป็นเวลา แปด วินาที ดูดซับความเสียหายได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า damage เมื่อ buff เกราะหมดนะครับ จะระเบิดสร้างความเสียหาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด damage แก่ศัตรูรอบๆทั้งหมดนะครับ และได้รับสถานะหนาวสั่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที cooldown สกิลอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Ice Crystal สกิลนี้ครับจะเป็นการสร้างผลึกน้ำแข็งยักษ์นะครับ สร้างความเสียหาย หกพันแปด damage แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเป็นเวลา สิบสอง วินาที และทำให้ติดสถานะหนาวสั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผลึกหมดนะครับ จะแตกออกและก็สร้าง damage สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ damage กับศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับ cooldown สกิลนี้จะอยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะ สกิลต่อไปนะครับ Lightning Nova สกิลนี้นะครับจะเป็นการปล่อยลูกบอลสายฟ้าออกไป สิบ ลูกนะครับ จากตัวเรารอบทิศทางเลยนะ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง damage ในรอบขาไปนะครับ แล้วก็ในรอบขากลับเนี่ย damage จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ cooldown สกิลอยู่ที่ หก วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Meteor สกิลนี้นะครับจะเป็นการเรียกอุกกาบาตยักษ์นะครับ โจมตีศัตรูสร้างความเสียหาย สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด damage แล้วก็ stun ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่ สาม วินาที ส่วนบริเวณพื้นสกิลนะครับ จะสามารถเผาศัตรูได้ด้วย สังเกตดูที่พื้นนะครับ มันจะเป็นแบบพื้นไฟนะ ถ้าเกิดใครไปเหยียบเนี่ย มันก็จะติดสถานะเผาไหม้นั่นเองครับ สถานะเผาไหม้เนี้ยจะสร้าง damage นะครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด damage ในเวลา หก วินาทีนะครับ cooldown สกิลอยู่ที่ เก้า วินาทีนั่นเอง สกิลต่อไปครับ Ray of Frost สกิลนี้ครับจะเป็นการปล่อยลำแสงน้ำแข็งไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด damage ต่อศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในลำแสงนะ และทำให้ติดสถานะหนาวสั่นนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ วินาที ซ้อนทับได้สูงสุด หก ครั้ง สกิลนี้กดค้างได้นะครับ cooldown สกิลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาที สกิลต่อไปนะครับ Scorch สกิลนี้นะครับจะเป็นการปล่อยลูกแก้วเพลิงสร้างความเสียหาย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ damage และผลักศัตรูออก และทิ้งรอยเผาไหม้ที่พื้น สร้างความเสียหาย สองพันสามร้อยแปดสิบแปด damage ภายใน หก วินาที cooldown สกิลอยู่ที่ เก้า วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ เป็นทีเด็ดของ Wizard เลยนะ นั่นคือ Slow Time สกิลนี้นะครับจะเรียก barrier คุมเป้าหมายนะ หกจุดหกห้า วินาที ลดความเร็วในการโจมตีนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ด้วยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรจะโคตรช้าเลยนะ ถือว่าสกิลนี้ดีมากๆเลยครับ และระหว่างที่เราใช้สกิล barrier เนี้ยเราสามารถใช้สกิลอื่นโจมตีเข้าไปใน barrier ได้ด้วยนะครับ ต่อไปสกิลสุดท้ายนะครับ Teleport สกิลนี้ครับจะเป็นการ teleport ไปข้างหน้านะครับ สูงสุดเนี่ยใช้ได้ สาม ครั้งนะ ตอนเรา teleport นะครับจะได้รับสถานะล่องหนด้วยนะครับ สกิลนี้นะครับเอาไว้ใช้จุกหนีก็ได้ หรือว่าเอาไว้เคลื่อนที่ก็ได้นะครับบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับรีวิวสกิลอาชีพ Wizard เลเวล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวละครของคุณก๊อตจินะ ไม่งั้นคงไม่มีคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้ผมรีวิวในส่วนของอาชีพอื่นนะครับ ก็สามารถทักมาที่ Facebook ได้เลยนะครับ ตอนนี้อาชีพที่ขาดนะครับ ก็จะมี Barbarian Monk แล้วก็ Demon Hunter นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนใครที่อยากจะเอามาให้รีวิวนะครับ ทักมาที่ Facebook ได้เลย หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ จุ๊บจ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.